กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม นินจาชอมคชานารูโตะกับผม NT Channel นะฮะก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นตำนานมากๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา present นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมที่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยละกันนะครับผมที่เอาอนิเมะในตำนานมาเล่นเลยนะทุกคนนั่นคือนารูโตะนะครับเป็นแนว turn-based ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยละกันเนาะซึ่งถ้าใครนะผมรู้สึกอยากเล่นแล้วรู้สึกชอบนะผมก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ ซึ่งวิธีการโหลดหรือสมัครนะฮะผมก็สอนไปแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยละกันนะครับประมาณนี้พอเพื่อนๆนะครับผมกดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างผมที่ผมทิ้งไว้ให้นะฮะหน้าตาแอปก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมวิธีการหาเกมก็ง่ายมากๆเลยนะฮะเราสามารถกดคำว่า search ได้เลย ซึ่งการ search เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง search ชื่อเกมก็ได้นะครับเรา search คีย์ลับของเกมนั้นๆก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะอย่างเช่นเกมนารูโตะที่ผมจะมาสอนโหลดในวันนี้เนี่ยผมก็คือ 13977 นะครับผมกดเข้าไปเลยฮะทางแอปพลิเคชันผมก็ทำการประมวลผลนะฮะแล้วก็มาเป็นหน้าเกมประมาณนี้เลยละกันผมนี่ฮะเห็นไหมก็จะเป็นนินจานารูโตะนั่นเองนะครับผมก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าโค้ดเนี่ยจะแจกเท่าไหร่บ้างนะครับผมแล้วในนี้เป็นภาษาอะไรนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับเลยมันเปิดคำว่า Open นะฮะถ้าใครยังไม่โหลดเนี่ยมันจะเขียนคำว่าดาวน์โหลดนะครับพอเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับผมวิธีการสมัครก็ไม่ยากเลยนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆในผมกรอกอีเมลของเพื่อนๆครับและพอกรอกอีเมลเสร็จปุ๊บนะฮะเรากดคำว่า get code ครับรหัสโค้ดนะครับผมก็ทำการส่งมาในอีเมลของเรา และเราก็ทำการแค่กรอกโค้ดแค่นั้นครับผมเราก็สามารถล็อกอินเกมนารูโตะเล่นได้แล้วนั่นเองนะฮะแค่นี้จริงๆนะผมไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนจีนแต่อย่างใดเลย ซึ่งเห็นไหมครับทุกคนก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมในการสมัครนะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอะไรต่างๆ หรือว่าดูระบบเกมต่างๆนะครับผมขออนุญาตแจกโค้ดกันก่อนละกัน ซึ่งโค้ดอันเนี้ยผู้เล่นใหม่กรอกได้ทุกคนเลยนะฮะ และจะมีถาวรด้วยเนี่ยนะครับ วิธีการกรอกโค้ดก็ง่ายมากๆเลยนะครับผม ก็จะคือไอคอนในตรงนี้นั่นเองครับผมไอสีเขียวตรงนี้นะครับผมไอมินมินตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลย นี่นะครับพอเรากดเสร็จปั๊บผมจะเขียนว่า give code ครับผมเรากดคำว่า one click claim นะครับกดไปเลยทั้งหมดนะฮะทางเกมนะผมก็จะทำให้เรานะผมมีโค้ดใส่ทั้งหมดตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะและวิธีการกรอกโค้ดก็ง่ายมากๆครับผมกดที่มุมซ้ายบนสุดนะครับกดเข้าไปเลย และกดอันที่2นะครับผมนี่เลยนะครับผมกดคลิกเข้ามานะฮะแล้วก็เลื่อนลงมา แล้วเจอคำว่านี่เลยครับผมในการใส่โค้ดนะฮะก็กรอกโค้ดได้ปกติเลยครับอันนี้คือง่ายมากๆเลยนะครับผมคือไม่จำเป็นต้องไปหาในเว็บหรือไปหาที่อื่นเลยนะครับอันนี้คือมีโค้ดให้ในเกมเลยนะอันนี้คือสำหรับผมถือว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะจ๊ะพอเราใส่โค้ดเสร็จปั๊บนะครับผมนี่นะฮะเราก็สามารถกดรับของรางวัลได้แล้วที่มุมซ้ายเนาะตรงนี้เลยนั่นเองนะผมกดเข้าไปเลยเห็นไหมฮะก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายผมที่ทำการได้รับฟรีๆนะครับผม รวมถึงมีตั๋วสุ่มด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปรีวิวในเกมเนี่ย เดี๋ยวพาไปสุ่มกันต่อด้วยนะครับผมว่าระบบกาชาจะเป็นยังไงละกันนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราพามาดู gameplay คร่าวๆกันดีกว่าผมว่า gameplay เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนละกันนะฮะ gameplay เกมนี้ผมอย่างที่บอกไปเลยว่าเราเนี่ยผมสามารถจัดตัวละครได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5 ตัวละครเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดสักครู่แล้วกันเราจะพาไปดูแบบการต่อสู้อย่างแท้จริง มา นี่เลยนะครับผมเป็นการต่อสู้ประมาณนี้นะฮะซึ่งตัวละครหลักของเราคือตัวละครตัวนี้นะฮะจะมีให้เลือกเพศอยู่ครับผมเพศชายเพศหญิงนะฮะและตัวละครพวกนี้เราก็ได้มาพวกเป็นกีกลี่ครับผมแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้โหดมากมายนะรวมถึงเกมนี้มี skill ประสานด้วยครับผมซึ่ง skill ประสานเนี่ยก็คือในการที่เก็บชาร์จลูกไฟนะครับถ้าเราเก็บครบเนี่ยมันก็จะมี skill ลูกเล่นต่างๆมากมายผมไม่ว่าจะเป็นในการ heal เลือดหรือทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะฮะโอเคเห็นไหมครับผมประมาณนี้เลยละกันนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มสู้ด่านไม่ไหวแล้วนะครับผมดูดิคือด่านมันโหดมากๆเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามีตั๋วดองเยอะมากๆเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปสุ่มเหมือนกันนะครับว่าตั๋วสุ่มเนี่ยสุ่มมีตัวละครอะไรที่น่าสนใจในการที่ได้รับบ้างละกันเนาะโอเคครับผมวิชาเงาครับผมนี่จับไปก่อนโอ้โหไม่แรงเลยว่ะตอนนี้เรายังไม่ค่อยแรงนะครับเพราะตัวละคร damage ยังเบามากๆครับเรายังไม่ได้อัพโหดๆนะฮะซึ่งถ้าสมมุติเราสู้ไม่ไหวนะครับผมทางเกมเราก็สามารถอัปเกรดค่าพลังได้โดยการที่เราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครของเราได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือตัวละครรองต่างๆนะครับที่เราก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้หมดเลยรวมถึงนะครับผมตัวละครรองของเราเนี่ยก็สามารถอัพเกี่ยวกับเรื่องเลเวลได้ด้วยครับซึ่งเลเวลเนี้ยจะอ้างอิงกับตัวละครหลักของเรานะฮะในการอัพเนาะก็สามารถใช้คัมภีร์ในการอัพเลเวลได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือการที่อัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละครครับซึ่งวัตถุดิบในการหานะครับก็สามารถหาได้จากด่านทั่วไปได้เลยนะครับผมตรงนี้นะฮะก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมสามารถฟาร์มได้ปกติเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือการอัพดาวตัวละครครับซึ่งการอัพดาวตัวละครเนี่ยก็ต้องใช้เศษตัวมันเองนะฮะ ซึ่งเศษตัวมันเองก็สามารถหาได้จาก dungeon รวมถึงในการที่เอาไปสุ่มนะครับถามว่าอัพดาวแล้วช่วยอะไรใช่ไหมก็ช่วยให้ skill ของเราเก่งได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครพวกนี้เนาะและต่อไปคือการอัปเกรดค่า status ปกติครับผมก็คือ ATK HP ป้องกันอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะช่วยหมดเลยซึ่งการ์ดพวกนี้เนี่ยผมก็สามารถทำภารกิจแล้วก็ได้รับมาเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถฝึกฝนให้กับตัวละครของเราโหดได้มากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะแล้วเราก็สามารถอ่าน skill ได้ด้วยนะซึ่ง skill เนี่ยสมมติถ้าใครอ่านไม่ออกนะครับผมเราก็สามารถแปลภาษาได้เองนะฮะซึ่งแอป X7 Game ตรงนี้มีแปลภาษาในตัวด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้มือถืออีกเครื่องนึงหรือว่าแคปหน้าจอเพื่อไปลงหานะครับผมว่าแปลว่าอะไรนะครับซึ่งวิธีการแปลก็ง่ายมากๆครับผมกดตรงนี้ได้เลยกดแปลปุ๊บนะฮะและกดเข้ามาฟังก์ชันตรงด้านล่างนะครับผมและกดคำว่า translation นะครับผมนี่เลยครับเราก็สามารถเลือกภาษาที่จะแปลได้ด้วยนะฮะซึ่งมีภาษาหลากหลายมากๆนะครับผมใครอยากฝึกภาษาอังกฤษก็สามารถฝึกได้จากตรงนี้นั่นแหละนะครับผมนี่นะฮะ เราสามารถกดแปลได้เลยนะครับว่ามันแปลว่าอะไรเนาะซึ่งทางแอปนะผมก็จะมีหลายระบบในการที่ให้เลือกแปลภาษาด้วยเลยนะครับอย่างเช่นผมเลือกอันนี้นะฮะเราทำการที่เลือกนะครับผมอย่างเช่นผมเอาแค่นี้แล้วกันอ่ะเพื่อประมาณนี้มันก็จะแปลให้กับเราเลยนะครับว่าคำศัพท์นี้แปลว่าอะไรใช่ไหมครับผมอย่างเช่นนะครับผมอยากรู้ว่า skill นี้แปลว่าอะไรผมก็กดเข้าไปครับแล้วก็กดแปลเห็นไหมครับมันก็จะเป็นกำปั้นให้กับเราเห็นไหมฮะวิธีการแปลก็ง่ายมากๆซึ่งถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษหรืออยากฝึกภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็คือแอปนี้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอามือถือมากดหาว่ามันแปลว่าอะไรไม่จำเป็นเลยนั่นเองนะจ๊ะและอย่างต่อไปไงทุกคนสิ่งที่เราจะพลาดไปไม่ได้คือระบบกาชาครับซึ่งเกมนี้ดีหน่อยทุกคนมีการันตีให้กับเราครับการันตีตรงนี้เราจะได้รับเศษตัวละครที่เราจะเลือกไปเลยนะครับก็จะมีหลายตัวละครมากไม่ว่าจะเป็นซากุระหรือเจ้าร็อกรีในตำนานนะครับผม มีให้เลือกหมดเลยและ rate up นะครับผมก็จะมีบอกด้วยนะครับผมว่า rate up เนี่ยเราจะได้รับตัวละครอะไรบ้างธาตุไหนบ้างนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายธาตุมากๆนั่นเองนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวสุ่มของฟรีซะก่อนสักหนึ่งรอบละกันไป ประเดิมไปก่อนโอเคได้อะไรเอ่ยกดไปเลยฮะโอเคไม่แย่ครับได้มา5เศษแต่ขออนุญาตเพิ่มเสียงสักครู่มาฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกดกันเลยละกันเริ่มที่10ครั้งกันก่อนเลยนะฮะส่วนตัวสำหรับผมผมอยากได้ซาสึเกะนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรแบบนี้แดงคือได้ปะอันนี้ผมไม่ได้สุ่มไม่เคยสุ่มเลยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าครับไม่รู้ว่าได้เลยหรือเปล่าคือได้เลยนี่ครูโคตรดวงดีนะอุ้ยอันนี้คือได้เลยเหรอ มันง่ายขนาดนี้เหรอเพื่อนเอาดี เราได้ 2-3 ตัวเลยเหรอเนี่ยโอ้โห เอาดีครับผมเกมนี้นี่คือ rate ไม่เกลือเลยนะฮะ โอ้โหได้ร็อกลีแบบจอนตอนเด็กมาด้วยไอจอน <laughs> อะไรคือจอนวะเฮ้ยอันนี้คือดวงดีจังวะทุกคนขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะฮะว่าคือยังไงเราได้จริงเหรอ เฮ้ยเราได้จริงทุกคน เราได้เลยเหรอ เอาดีอุ้ยนี่คือดวงดีมากไปต่อครับผมไปต่ออย่างนี้ดวงเริ่มมาครับดวงเริ่มมาดวงเริ่มมาอย่างนี้มาไหมโอเคแบบนี้ไม่มาฮะวันนี้ดวงไปแล้ว <laughs> ดวงไปแล้วนะฮะโอเคครับสีส้มแปลว่าสีธรรมดาครับผมไม่ได้โดดเด่นมากมายเนาะแต่ถ้าสีแดงเนี่ยของดีครับไปต่อฮะมาแดงไหมแดงไหมเพื่อนแดงไหมอุ้ยแดงอุ้ยอันนี้เกมนี้อุ้ยทุกคนครับโหลดมาเลยฮะ rate up ไม่เกลือครับทุกคน rate up ออกง่ายเกินไปอ่ะผมบอกเลยนะฮะอุ้ยเราได้ตัวนี้มาด้วยโอ้โห rate up ไม่เกลือฮะ โอ้โหดูดิตัวละครออกง่ายมากแล้วเป็นหญิงล้วนเลยครับผม โอ้โหบ้าจัดไปต่อครับเพื่อนๆมาโอเคผมส้มออกมา2ฮะไปครับผมไปรัวๆเลยครับเราสุ่มรัวๆเลยนะฮะและเศษสีแดงนี่ก็ออกง่ายมากๆเลยนะครับออกที3เศษเลยนะโอ้โหออกชั่วจัดไปต่อครับผม เป็นการสุ่มแบบรัวๆนะฮะขอแดงเยอะๆครับเพื่อจัดทีมใหม่โอ้แล้วแดงออกมาเยอะขนาดนี้ผมก็ชอบสิไอ้น็อตก็ยิ้มสิฮะโอ้โหซาสึเกะมาครับผมแล้วก็ซากุระมาด้วยผมมาตามแฟนกลับบ้านฮะและนี่ใครครับโอ้โหอันนี้บอกไม่ให้กลับบ้าน <laughs> อุ้ยอันนี้คือได้เยอะจังวะ นี่ผมดวงดีเหรอวะเนี่ยนี่เขาเรียกว่าดวงดีป่ะฮะทุกคน หรือว่ามันดวงธรรมดาอยู่แล้วหรือว่าเป็นเกมปกติอยู่แล้วครับผม โอ้โห เราได้การะมานะครับผม แต่เป็นการะร่างธรรมดาเนาะ โอเคครับ และรวมถึงนะครับ ถ้าเราเนี่ยผมทำการเก็บเศษครบเนี่ย เราก็สามารถประกอบเป็นตัวละครหนึ่งได้เลยนะ อันนี้คือสำหรับผมถือว่าจวดมากๆเลยนะครับ และเราสามารถมาส่องตัวละครได้ด้วยนะ ว่าตัวละครเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ ดูดิ ตัวละครเยอะมากนะฮะ ผมบอกเลย เอ้ย มีพี่ด้วยเหรอ โอ้โห นี่ผมชอบมากเลยพี่ซาสึเกะเนี่ยคือเท่จริงนะฮะ เราสามารถมาส่องตัวละครได้หมดเลยนะครับผมดูดิ อุ้ย แล้วก็มีถึงมินาโตะด้วยนะครับผม โอ้โห มีหลายภาคจัดนะฮะ โอ้โห ตัวละครเยอะจริงครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูดิ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครอยากจะโหลดมาเล่นเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของดาวน์โหลดเลยนะฮะ และระบบต่างๆเนี่ยก็มีเยอะมากๆนะผม ไม่ว่าจะเป็นระบบกิลด์ รวมถึงระบบ PVP นะครับผมก็มีให้เหมือนกันนะครับผม นี่ผมระบบ Arena นะผมก็สามารถมาไต่เพื่อเป็นอันดับ1ของเซิร์ฟได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะ และอีกอย่างนึงคือในการที่ผ่านหอคอยนะครับ ซึ่งหอคอยตัวนี้ก็สามารถเอาแต้มไปแลกของรางวัลได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะ เห็นไหมครับผมของรางวัลก็เยอะมากๆกันเองนะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับพามาดูเกมใหม่นะฮะเล่นสำหรับนารูโตะละกันนะผมก็จะมีทั้งโค้ดใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครมากมายให้กับเรานะผมมือใหม่นี่คือบอกเลยว่าอยู่สบายแน่นอนนะฮะ อีกอย่างนึงที่ผมชอบเลยคือระบบสำหรับมือใหม่ในการที่เล่น 7 วันครับ คือได้รับไปเลย SSR แบบตัวดีๆทั้งนั้นน่ะทุกคนดูดิ มีแต่ตัวจวดๆนะฮะ โอ้โห แจกพระเอกไปเลยนะครับผม ถ้าใครชอบพระเอกนี่ก็สามารถจัดได้นะผมสำหรับนารูโตะเนาะ โอเคผมซึ่งคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผม และเจอกันฮะ บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.